ไปต่อเลย
แต้มสี่ต่อห้าครับพี่ลี่เสิร์ฟเสิร์ฟคำไปเปิดหัวดี ยกเข้ามาเตะฉีกอีกแล้ว
ไปทางคุณไม่เอา
วันนี้เตะฉีกดีมากครับกาฟิลครับ
มันเรามาถ่ายอยู่กลางเตะฉีกออกไปเบิด
แต่อย่าเตะมาใส่กล้องนะครับผม เสียวครับเสียว <laughs> แต้มห้าต่อสี่ครับ พี่บี้เล็งแล้วเสิร์ฟ สายมาพี่จบ ของนิ่มๆโอ้โห ของได้สวยครับแก้ดีครับแก้ดี แต้มสี่ต่อห้าครับ พี่ลี่เสิร์ฟมูเสิร์ฟดี เปิดสวยยกเข้ามา ระเบิดสิครับเฮ้ยติดเกี่ยวแล้ว อือหือ ถ้าเมื่อกี้เกี่ยวหลังเท้าได้เนี่ยสุดยอดเลยครับผม แต้มห้าต่อสี่ครับ พี่บีเสิร์ฟ ติดตะข่ายครับ ตอนนี้เปลี่ยนเหลี่ยมเสิร์ฟครับ แอดมินเดียวจะ เลือกเสิร์ฟเองเสิร์ฟไปไหน ตรงนี้เปิดหลังเท้าสวย เตะโอ้โห ลูกนี้ถามหาแมคโครได้แล้วครับผม ฝั่งเกิน แต้มห้าต่อสี่ครับ พี่บีเล็งแล้วเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟคล้องดี สุดยอดมากครับลูกนี้ โอ้ยเสิร์ฟคล้องได้ดีมากครับ แต้มหกต่อสี่ครับ เฮ้ยเขียวเตะกอง ก็ออก แต้มสี่ต่อหกครับ พี่ลี่เสิร์ฟ เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้ยลืมจับกล้องครับลืมจับกล้อง <laughs> โอ้โหของสวย กับติดเกี่ยวครับ เมื่อกี้ระเบิดลงครับผม ฝั่งนู้นเปลี่ยนเหลี่ยมเสิร์ฟครับ แอดมินเดียวจะเลือกเสิร์ฟเองจะเสิร์ฟไปไหน โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้าม แต้มหกต่อสี่ครับ พี่บีเสิร์ฟหลังเท้าดี จกเข้ามา ของสวยเต็มไข่ครับลูกนี้ แต้มสี่ต่อหกครับ เปิดสายดี หัว เอ้ย โอ้โห
ปล่อยเขาปล่อยเขา มันไม่ชัวร์หรอก เขาก็ได้แต้มอ่ะนะทำดีก็ปล่อยเขา
แต้มหกต่อสี่ครับ
เพราะเราเสิร์ฟอยู่แล้ว
ตรงนี้เสิร์ฟไปไหนพี่บีเสิร์ฟเปิดเขาดียกเข้ามา โอ้โห ถ้าลูกนี้ถามหาแมคโครแล้วครับผมฝั่งเกินฝั่งอีกแล้ว แล้วก็ เออไม่รู้ครับไปต่อ <laughs> ผมผมเตะอยู่แถวนี้แหละสองลูก
เตะไปแล้ว
หัวปากกระป๋องมงดี
ยอด ไปดิ
หกต่อสี่ครับ เสือข้ามไปเปิดสวยยกเข้ามากระทืบ ลูกนี้กระทืบดีครับแอดมินเดียว แต้มสี่ต่อหกครับ คู่นี้ล็อกนานเกิน แต้มหกต่อสี่ครับ พี่บีเสือไปลูกนี้ตัดมาซ้าย ยกเข้ามาแก้ไขดี ติดเกี่ยวแล้วยังไงโอ้โห ก็ออก แต้มสี่ต่อหกครับฝั่งนู้นต้องออกเหลี่ยมเสิร์ฟแล้ว นั่นไง ช่องกลางระหว่างใจครับ ดักอยู่ห้าสี่ เกมเสิร์ฟมาครับฝั่งนู้น เปิดไปไหนครับ ยังมาครับแก้ไขเข้ามา แต้มหรือไม่แต้มครับแอดมินเดียวโอ้โห สุดยอดมากครับลูกนี้ เอาแล้วครับฝั่งนู้นเกมเสิร์ฟมาครับแต้มหกเท่าครับ พี่ลีเสิร์ฟมา เปลี่ยนเสิร์ฟครับ แต้มหกเท่าครับ เสิร์ฟไป แอดมินเดียวเปิดยกหัวปาดี้โอ้โห
เอ้าตะกร้อไปแซ่วะ เห็นไหมนะโต
แต้มหกเท่าครับ ยกเข่าสวยยกเข้ามาหัวนำแนมติดเกี่ยวแล้วลูกนี้ลงโทษหรือไม่นี่หัวคืนแล้ว เสิร์ฟต่อครับผมแต้มแต้มเจ็ดต่อหกครับ แอดมินเดียวเปิดยกเข้ามา โอ้โห ลูกนี้ลูกเตะแข้งขวา แอดมินเดียวเลือกเสิร์ฟเองครับลูกนี้ ไม่ข้ามครับ แต้มเจ็ดต่อหกครับ พี่บีเสิร์ฟ เสิร์ฟดีแต่ฝั่งนู้นเปิดดีกว่าเตะดีด้วยโอ้โห
มีใครเกี่ยวเลย
เปลี่ยนเสิร์ฟครับผมเมื่อกี้ เปิดดีเตะดีครับผม ชงดีด้วยครับ แต้มหกต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟไม่ข้าม แต้มเจ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟเข้าไป เปิดหัวดี ยกเข้ามา เตะไม่โดนแล้วครับ โอ้โห
มีซาเลนนะครับ
ฝั่งนี้เกมเสิร์ฟไหลแล้วครับ เสิร์ฟเข้าไป เปิดหัวดี ยกเข้ามา เตะ โอ้โห น่าเกี่ยวมากครับ แต่เกี่ยวไม่ได้ครับ ฝั่งนู้นต้องออกเกมเสิร์ฟอีกแล้วครับผม นั่นไงครับ เสิร์ฟมา เปิดหัวดี ยกเข้ามา ระเบิด
มามาไม่เอาแต้มนะพี่ มามาไม่เอาแต้มนะเกี่ยวลูก
ในเฮีย วีเลงแล้ว เสิร์ฟไปไหน ช่องกลางระหว่างใจเปิดไปไหนแล้วครับ ลูกนี้ แก้ โอ้โห เสิร์ฟดีมากครับ เสิร์ฟฟรีครับผม แต้มเก้าต่อหกครับ ยกเข้ามา แอดมินเดียวคล้อง แต้มหกต่อเก้าครับ เปิดหัวดี ยกเข้ามา โอ้ย
นี่อย่าเกี่ยวนะ
แมคโครครับลูกนี้ ขุดเอาครับ แมคโครขุดเอา เตะได้ดีมากครับเมื่อกี้นี้ แต้มเก้าต่อหกครับ พี่บีเสิร์ฟ ตัดหน้าซ้าย แอดมินเดียวลากแล้ว โอ้โห ฉีกซ้ายได้สวยครับ แต้มหกต่อเก้าครับ พี่ลีเสิร์ฟมา เปิดดี ยกเข้าไป กระฮือ ยังเหยียบดีครับ
เนี่ยฉีกนี่ไหมลูกนี้ไกลกว่าอีก แค่ขีดเดียว
แต้มเก้าต่อหกครับ แต้มหกต่อเก้าครับ พี่ลีเสิร์ฟมา ช่องกลาง เปิดหัวดี ยกเข้าไประเบิด เปลี่ยนเสิร์ฟครับ แต้มเก้าต่อหกครับพี่บีเล็งแล้วเสิร์ฟไป เปิดเขาดี ยังครับยัง ลูกนี้ไม่เสียนะครับ ลูกนี้กรรมการบอกว่าไม่โดนครับกรรมการนั่งชิลมาก <laughs> แต้มหกต่อเก้าเสิร์ฟไปเปิดขวาดี ยกเข้ามาโอ้โห แต้มเก้าต่อหกครับ ทีวีเซิร์ฟเปิดหัวดียกเข้ามาโอ้โห วันนี้แอดมินเดี่ยวเตะได้ดีมากครับ
เหลี่ยมเดียวเลยน้อง
เตะท่านี้ตั้งแต่หกโมงครับผมตอนนี้จะสามทุ่มแล้วครับยังโดดขึ้นอยู่ หกต่อเก้าเสิร์ฟมาเปิดดีไหลเข้าไป หัวมาโอ้โห
ลูกแรกไม่ได้ครับหัวไม่ได้นะลูกแรกนะ
แต้มเก้าต่อหกครับผม พี่บีเล็งแล้วเสิร์ฟ ตัดหน้าขวาไปยกเข้ามาแอดมินเหยียบเหยียบติดเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ลงโทษได้หรือไม่ โอ้โห หยอดนิ่มๆครับลูกนี้เยือกเย็นมากครับกาฟิล แต้มศูนย์ต่อหกครับ เปิดดี ยกหัวมากระทืบ กระทืบดีครับแอดมินเดียว หกต่อสิบ เสิร์ฟมา
ดูครับดูครับกรรมการ ผมกล้า challenge เลยผมกล้า challenge เลย
<laughs> ดูกล้อง
ผมกล้า